เห็นข่าวตะวันออกกลางที่อิสราเอลกับอิหร่านเขาตึงๆกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ หลายคนคงกังวลว่าแล้วราคาน้ำมันบ้านเราล่ะจะเป็นอย่างไรต่อ เรื่องนี้รัฐบาลเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ล่าสุดท่านรองนายกพีระพันธุ์นะครับได้สั่งมอนิเตอร์สถานการณ์แบบติดขอบจอกันเลยทีเดียว เพราะว่าไทยเรานำเข้าน้ำมันเยอะ ถ้าเส้นทางขนส่งมีปัญหา ราคาก็อาจจะพุ่งขึ้นได้นะครับ ข่าวดีก็คือรัฐบาลได้เตรียมแผนรับมือเอาไว้แล้วครับ ข้อแรกก็คือสั่งลดเงินที่ต้องส่งเข้ากองทุนน้ำมันทั้งเบนซินดีเซล พูดง่ายๆก็คือลดภาระตรงนี้ลงนะครับ เพื่อช่วยพยุงราคาหน้าปั๊มไม่ให้พุ่งแรงจนเราจุกกันไป ส่วนคำถามที่ว่าแล้วน้ำมันเราจะพอใช้ไหม สบายใจได้ระดับหนึ่งเลยครับ เพราะตอนนี้เรามีน้ำมันสำรองอยู่ในประเทศ ทั้งน้ำมันดิบ น้ำมันที่กำลังขนส่งมาและน้ำมันสำเร็จรูป รวมๆแล้วใช้ได้ยาวประมาณ หกสิบ วันหรือ สอง เดือนเต็ม และถ้าสถานการณ์มันดูไม่ดีจริงๆ เขาก็มีแผนที่จะบริหารจัดการเพื่อเพิ่มสเต็ปทันที สรุปก็คือรัฐบาลเขาเตรียมพร้อมรับมือแล้วนะครับ ทั้งแผนระยะสั้นช่วยพยุงราคา และแผนระยะยาว เรื่องปริมาณสำรองก็หวังว่าสถานการณ์โลกจะคลี่คลายเร็วๆนี้นะครับ ร่วมส่งกำลังใจให้กับทีมไทยแลนด์และมีส่วนร่วมกับข่าวนี้ได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเอาไว้ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญกับอับดุลนักเล่าข่าว ลุงจะเล่าให้ฟังครับ